สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สาม เราจะเรียนกันในเรื่องแบบรูปจำนวนนับนะคะ
เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ รูปห้าจะมีลักษณะอย่างไรและมีช่องสี่เหลี่ยมกี่รูป ดังนั้นเราไปดูรูปที่หนึ่งก่อนนะคะ รูปที่หนึ่งมีทั้งหมดอยู่หกรูป รูปที่สอง เก้ารูป รูปที่สาม สิบสองรูป รูปที่สี่ สิบห้ารูป นะคะ จากรูปที่โจทย์กำหนดนี้จะเห็นได้ว่า ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละสามรูปใช่ไหมคะ แสดงว่ารูปที่ห้าก็ต้องเพิ่มจากรูปที่สี่อีกสามรูป ดังนั้นรูปที่ห้าจะมีค่าเท่ากับสิบแปดรูป นะคะ แบบรูปที่เพิ่มขึ้นนะคะ คือแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสามนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะจำนวนถัดไปในแบบรูปนะคะ นี้คือจำนวนใด ดังนั้น จำนวนแรกที่เขากำหนดคือหนึ่งร้อยหกสิบสอง จำนวนที่สองคือหนึ่งร้อยหกสิบหก จำนวนที่สามคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จำนวนที่สี่คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จำนวนที่ห้าคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดังนั้นจำนวนที่หกคือจำนวนถัดไปมีค่าเท่าใด จะสังเกตว่าแบบรูปที่โจทย์กำหนดนี้จะมีลักษณะคือเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ และเพิ่มขึ้นทีละสี่นั่นเอง ดังนั้นจำนวนสุดท้ายคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบวกเพิ่มอีกสี่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเพราะว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเพิ่มขึ้นสี่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ จำนวนถัดไปในแบบรูป ต่อไปนี้คือจำนวนใด จำนวนแรกที่เขากำหนดให้คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำนวนที่สองคือหนึ่งร้อยสิบสาม จำนวนที่สามคือหนึ่งร้อยเก้า จำนวนที่สี่คือหนึ่งร้อยห้า และจำนวนที่ห้าคือหนึ่งร้อยเอ็ดนั่นเอง และจำนวนที่หกคือจำนวนใด จะสังเกตว่าแบบรูปที่โจทย์กำหนดมานี้จะมีค่าลดลงใช่ไหมคะ และลดลงทีละสี่นั่นเอง ดังนั้น จำนวนที่หก มีค่าเท่าไหร่ เราก็หาได้จากเอาหนึ่งร้อยเอ็ดไปลบกับสี่ก็จะมีค่าเป็นเก้าสิบเจ็ดเพราะว่าหนึ่งร้อยเอ็ดลดลงสี่ได้เก้าสิบเจ็ดนั่นเอง
การบ้านแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ สิบสี่ นะคะ ข้อ หนึ่ง แบบรูปของจำนวนในแต่ละข้อมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เห็นไหมคะ ยี่สิบสาม ไปถึง ยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ด จนไปถึง สามสิบเอ็ด เพิ่มทีละ สี่ สามสิบเอ็ด ไปจนถึง สามสิบห้า เพิ่มทีละ สี่ เหมือนกัน และ สามสิบห้า ไปถึง สามสิบเก้า ก็เพิ่มทีละ สี่ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า เพิ่มขึ้นทีละ สี่ นั่นเองค่ะ ถัดลงมา ข้อ สอง หาจำนวนแทน เติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ในแบบรูปของจำนวนที่กำหนดให้ ข้อ หนึ่ง หนึ่งร้อยห้า เห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นทีละ สาม หนึ่งร้อยแปด ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นทีละ สาม เหมือนกัน เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นทีละ สาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นั่นเองค่ะ และ หนึ่งร้อยสิบสี่ เพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็เพิ่มขึ้นทีละ สาม เหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ จนถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ